อ่ะนี่ในเมื่อเลข8มันอาจจะ ไม่ทันแล้ว เลขธูปแห่งบารมีขององค์พญานาคราชยังคงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก เป็นอีกหนึ่งช้อยส์ ให้กับตัวคุณเองได้นำไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคกันต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะจุดธูปในค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนวันเสาร์เป็นค่ำคืนขององค์พญานาคราช อยากจะให้ทุกคนมาช่วยกันส่องดูเลขธูปนะคะเป็นเลขธูปรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์จะจุดแค่ครั้งเดียวนะคะจะจุดแค่ครั้งเดียวและเราจะเอามาอิงกับเลขสูตรที่ให้ไปเมื่อวาน สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยเมื่อวานนี้นะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้เข้าไปดูหรืออาจจะไม่ได้เห็นโพสต์เพราะว่า ยังไม่ได้มีเวลาในการที่จะแวะเวียนเข้ามาดูกันนะคะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะชัดเจนดีนะคะ 3,000 400 คนดู เห็นเป็นเลขพันและหลักพันแล้วนะคะทุกคน ทุกคนค่ะ ขอกดแชร์คนละ1แชร์ก่อนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะงวดนี้มีหลายๆคน feedback เข้ามาบอกว่าเอ๊ะ เลขเนี่ยมันอาจจะไปตรงกับเลขหลายๆสำนักสักนิดนึงนะคะอันนี้เราไม่ทราบนะคะหรือเลขมันอาจจะไปตรงกับเลขอั้นเลขดังที่ไหนสักที่หนึ่งอันนี้ไม่ทราบเลยนะคะก็ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้ามือไป <laughs> ขอให้ทุกคนซื้อลอตเตอรี่กันนะคะทุกคนขาซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ570คนดูแล้วอยากจะให้ครบสัก 1,000 คนดูเดี๋ยวเรามาส่องดูเลขธูปกันนะคะเลขธูปเริ่มไหม้ละ นะคะเลขธูปเริ่มไหม้กันแล้ว เลขธูปมันอาจจะไม่ตรงกับเลข แนวทางหรือเลขสูตรที่ให้ไปนะคะเลขสูตรจะชอบเลข8ฟันที่เลข8อยู่แล้วนะคะแต่ว่าก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าใครที่ชอบเลขธูปลองตามเลขธูปดูแต่ถ้าใครที่ชอบเลขแนวทางลองตามเลขแนวทางดู นะคะหรือถ้าเลขแนวทางนะมันไปโดนกับตัวเลขที่มันอั้นแล้ว เขาอาจจะไม่รับแล้วเจ้ามืออาจจะไม่รับแล้ว เราก็อาจจะเปลี่ยนแนวทางไปตามเลขธูปดูก็ได้นะคะเพราะว่าตัวเลขธูปกับตัวเลขแนวทางอาจจะตรงกันหรือไม่ตรงกันอันนี้แล้วแต่ดวงเพราะว่าหยิบมาก็ไม่ได้มีการเลือกธูปด้วยนะคะไม่ได้มีการจัดแจงในส่วนของธูปไปด้วยอันนี้แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงของเราจริงๆนะคะบางงวดอาจจะมาตรงกับเลขธูปนะคะบางงวดมันอาจจะตรงกับ นะคะราคาตกทุกตัวที่มี8ค่ะอาจารย์จริงหรอ มันขนาดนั้นเลยใช่ไหมสำหรับงวดนี้คือเป็นแบบว่า8นี่คือ8 fever เลยใช่ไหมคะ มีคนซื้อ8ทันไหม มีคนซื้อทันไหมฮะแต่ว่าส่วนตัวของอาจารย์ไอติมก็คือชอบที่เลข8เพราะว่าสูตรที่คำนวณมาคือจะเป็นตัวเนี้ยนะคะจะเป็นตัวนี้เลย นะคะส่วนตัวคือชอบ89 87แล้วก็88เอามาแบ่งปันกันสลับ3คู่นี้นะคะแต่ที่เทใจให้เลย ก็อาจจะ ชอบในส่วนของตัวเลข87นะคะ687 889สำหรับ3ตัวนะคะขออนุญาตดูคอมเมนต์ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตถือไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรารอเลขธูป สักแป๊บหนึ่ง นะคะเดี๋ยวจะพาไปส่องดูตัวเลขแรกออกมาแล้ว นะคะตัวเลขแรกออกมาแล้วเดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้ในกลุ่มกันด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเข้าเลยนะคะเข้าไปอยู่ในกลุ่มกันเลยนะคะทุกคนค่ะ นะฮะทุกคนมีใครซื้อทันไหมเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์หน่อย มีใครซื้อทันมีใครไปหาลอตเตอรี่ทันบ้างไหมฮะ อยากจะให้ทุกคนซื้อรัฐบาลไทยในส่วนของงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์เนี่ยติดเลข8ไว้เลย นะครับติดเลข8ไว้เลยไม่รู้นะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวของอาจารย์ไอติมเองเราไม่ได้ติดตาม สำนักอื่นใดๆเลย นะคะไม่ได้ติดตามสำนักอื่นใดๆเลยนอกจากของเจกุ้งพารวยที่เป็นสำนักที่เป็นเพื่อนๆพ้องๆกัน นะคะก็จะอยู่กันแค่นี้ส่วนอาจารย์หลายๆอาจารย์นะคะทั้ง อาจารย์ที่แบบมีชื่อเสียงหรืออะไรต่างๆนะคะก็ค่อนข้างที่จะไม่ไปโฟกัสจากตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็คือเลขในบางงวดมันอาจจะตรงกันนะคะเลขบางงวดมันอาจจะตรงกันเลขบางงวดมันอาจจะ แปลกแหวกแนวกันไปนะคะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ไม่ทันครับหมดแล้ว ส่วนตัวแล้ว <laughs> ก็ยังซื้อไม่ได้เหมือนกันนะคะยังซื้อไม่ได้เหมือนกันนะคะสวัสดีด้วยนะคะสวัสดีทุกคนเลยทุกคนค่ะถ้าใครซื้อทันซื้อ8นะคะ87 88 89สูตรได้แค่นี้นะคะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ลงไว้ในนี้ก็คือ79เพราะว่า79มันออกไปแล้วนะคะโอกาสที่มันจะมาซ้ำมันก็มีแต่ว่ามันอาจจะ ส่วนตัวเองก็คือตัดออกเลยสำหรับตัว79นะคะ87 88 89 3ตัวนี้น่าเล่นมากๆเลยคือ87ระวังเบิ้ลด้วยก็คือ88นะคะทุกคนหาตัวนี้ซื้อง่ายมาก ซื้อง่ายมากนะคะไม่ต้องกลับใดๆเลย88ซื้อไว้เลยติดไปด้วยนะอย่าลืมซื้อ88ไว้ด้วยถ้าเล่น8อย่าลืมเล่นเบิ้ล8ด้วยนะคะทุกคนนะคะเพราะว่า งวดเนี่ยคือชอบมากคือชอบ8นะคะแล้วก็ของเจกุ้งพารวยเมื่อสักครู่นี้ที่ถอดออกมาเป็นสูตรนะคะต้องบอกก่อนนะว่าไม่มีการก๊อปปี้กันนะ สูตรใครสูตรงานสูตรใครสูตรมัน บางสูตรบางงวดมันอาจจะตรงกันมันอาจจะเหมือนกันมันอาจจะคล้ายกันนะคะสำหรับงวดที่แล้วเจ๊กุ้งพารวยก็79คำนวณได้นะคะมันมาตรงกับเลขของอาจารย์ไอติมก็คือ79ด้วยนะคะแต่ต้องบอกกันตรงนี้ว่าไม่มีการก๊อปปี้กันใดๆนะคะเพราะว่า แต่ละสูตรของเราก็จะมีแนวทางของแต่ละคนอยู่แล้วนะคะอ่ะโอเคนะคะ เลขอันหมดแล้วหาซื้อไม่ได้เลยครับ ทุกหลักมี8ไม่รับ เอาจริงเหรอ มี8ไม่รับเลยใช่ไหมฮะ บอกให้เขาเลิกขายหวย บอกให้เขาเลิกขายหวยนะคะ แล้วไปทำนา นะถ้ากลัวกันขนาดนั้นก็คือแบบเอาตรงๆนะฮะเจ้ามือขาฝากเลย ถ้ากลัวขนาดนั้นก็ เลิกขายหวยแล้วไปทำนา นะคะไปทำนาข้าวไปทำนาปัง นะโอเค อันเนี้ยฝากไว้เลยนะคะแต่ก็ สูตรมันมาแบบนี้แล้วว่านะคะสูตรมันมาแบบนี้แล้วแต่ไม่เป็นไรอีกหนึ่งช้อยอีกหนึ่งทางเลือกทุกคนขา ซื้อตัวนี้ไม่ได้ลองพึ่งพาบารมีขององค์พญานาคราช เลขธูปที่อยู่ตรงนี้ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วคอมเมนต์ว่าพร้อมมาให้หน่อยฮะเดี๋ยวจะได้โยกกล้องไปที่ ธูปกันนะคะทุกคนคอมเมนต์ว่าพร้อมหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลขธูปในค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนวันเสาร์เป็นค่ำคืนแห่งองค์พญามุจรินเป็นค่ำคืนแห่งพระปางนาคปก เป็นค่ำคืนแห่งองค์พญานาคราชค่ำคืนนี้ถือว่าเป็นค่ำคืนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการจุด ขอเลของค์พญานาคราชกันธูปเป็นตัวเลขแห่งความศรัทธาเป็นตัวเลขแห่งความเชื่อเป็นตัวเลขแห่งการสุ่มขึ้นมานะคะมันอาจจะเข้าหรือไม่เข้านะคะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะปล่อยใจให้จอยปล่อยใจให้สบายๆอย่าไปโฟกัสและซีเรียสกับมันมากนะคะอ่ะโอเคขอให้เรามีโชคลาภผ่านเลขธูปนะคะถ้าเลข เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเลขแนวทาง มันอั้นไปแล้ว นะคะขอยัดจุดเทียนอีกครั้งหนึ่ง ลมอาจจะแรงสักนิดนึงทุกคน นี่ ถ้าใครที่ชอบเลขธูป นะคะธูปจะจุดแค่ครั้งเดียวนะครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น นะคะธูปเราจะจุดกันแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะคะว่าเลขตัวที่3จะได้เป็นเลขอะไรนะคะเลขแรกมาแล้วคือ4เลขที่2คือ6นะคะเดี๋ยวเราลุ้นกันดูว่าเลขที่3จะเป็นเลขอะไร นะคะในเมื่อเราซื้อ8กันไม่ได้แล้ว ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะไปซื้อได้แล้ว นะคะ เปิดก่อนได้เปรียบนะคะไอติม number one <laughs> ขอบพระคุณมากมายนะคะเปิดก่อนได้เปรียบนะ โอเค เปิดก่อน แม่เจชุติมาเหมือน รู้เกมนะคะ เหมือนรู้เกม46อะไรก่อนนะคะทุกคน469เปิดก่อนได้เปรียบนะทุกคนนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณสำหรับรายการหวยกระแสด้วยนะรายการหวยกระแสนะคะของคุณน็อตลอตเตอรี่พลัสนะคะสำหรับงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์นี้เรียนเชิญอาจารย์ไอติมไป ร่วมรายการหวยกระแสนะคะต้องขอประทานอภัยที่ ตัวเลขนี้ไม่สามารถที่จะนำไปร่วมรายการได้เพราะว่าติดภารกิจจริงๆ ไม่สามารถที่จะไปร่วมในส่วนของรายการหวยกระแสในงวดนี้ได้นะคะต้องขอประทานอภัยมากๆเลยกับคุณแอมโปรดิวเซอร์แล้วก็คุณเขาเรียกว่าอะไรคุณอาร์ตเนาะพิธีกรสุดหล่อ นะคะ ต้องขอประทานอภัยจริงๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์จริงๆคือเขานัดถ่ายวันจันทร์ไง นะคะจริงๆคือเขานัดถ่ายทำวันจันทร์แต่วันจันทร์ก็ติดภารกิจสักนิดนึงก็เลยไม่สามารถที่จะไปร่วมรายการกับเขาได้ในงวดนี้นะคะไว้โอกาสงวดถัดไปถ้าเราจะมีบุญมีโชคลาภร่วมกันก็ขอให้ได้เป็นแขกรับเชิญเนาะ กับรายการหวยกระแสอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณมากมายเลยจริงๆ นะคะ อ่ะนี่ในเมื่อเลข8มันอาจจะ ไม่ทันแล้ว เลขธูปแห่งบารมีขององค์พญานาคราชยังคงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก เป็นอีกหนึ่งช้อยส์ ให้กับตัวคุณเองได้นำไปเสี่ยงโชคลุ้นโชคกันตัวเลขที่3ค่อนข้างที่จะเด่นชัดแล้ว469ทุกคนขา ทุกคนขา469ใครซื้อเลข8ไม่ทันแล้ว8 8 6ไม่ใช่87 88 89ซื้อไม่ทันแล้วไม่เป็นไร469คุณลองดูนะฮะ469นะ469สวยนะทุกคน เป็นอีกหนึ่งช้อยนะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะใครชอบเลขธูปจัดเลขธูป ใครชอบเลขธูปบ้างฮะ ใครชอบเลขธูปพิมพ์คำว่าชอบมาให้หน่อยส่วนตัวคือถ้า ในเมื่อซื้อเลข8ไม่ได้แล้วเรามาลุ้นเลขธูปกันอะนะคะในเมื่อเราซื้อเลข8ไม่ได้เรามาลุ้นเลขธูปกันดีกว่า ใครชอบเลขธูปบ้างพิมพ์ว่าชอบมาให้หน่อย จุดรอบนี้รอบเดียวนะฮะรอบนี้รอบเดียว ส่วนที่จะไลฟ์สดให้ดูกัน ใน ครั้งถัดไป จะเอาเลขธูปนี้ไปแบ่งปันกัน จะเอาใบแนวทางสำหรับเลขสูตรที่เป็นเลข8ไปแบ่งปันกันเผื่อใครที่ไม่ได้แวะเวียนเข้ามาดูไลฟ์สดนี้ อาจจะพลาดไป หรืออาจจะหาไลฟ์สดอาจารย์ไอติมไม่เจอเพราะอาจารย์ไอติมเปิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมาย้ำให้ดูกันอีกรอบหนึ่งว่าจุดธูปได้เลขนี้นะ ภาพนี้เดี๋ยวจะไปอยู่ทุกๆไลฟ์สดเช่นเดียวกัน นะคะ ทุกคนชอบไหม เลขธูปทุกคนชอบไหมคะ ชอบมากเนาะเจชุติมาเนาะชอบเนาะ ทุกคน ขอพลังและบารมีขององค์พญานาคราชนะคะ เลขธูปขอให้มา เลขธูปขอให้ทุกคนได้เงินเข้ากระเป๋าแบบเต็มๆนะคะ469นะคะ469เป็นธูปหอมจากบ้านอัยเรศนะคะ อ่ะโอเคทุกคน นะคะอันนี้คือฝากไว้ให้กับทุกคนได้ไปพินิจพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเลขธูปนะคะ อาจจะไม่ได้จับคู่ให้แต่คือถ้าเราจะวัดดวงเราวัดดวงด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้วยวิจารณญาณของตัวเองได้เลยสำหรับเลขธูปนะคะ6อาจจะเป็น9 9อาจจะเป็น6มันอาจจะเป็น499 466 469อะไรอย่างนี้ไม่ทราบได้นะคะ อะไรอย่างนี้ไม่ทราบได้นะคะ เปิดก่อนแล้วนอนทับไว้นะโอเคนะคะ466 469 499ไม่แน่มันอาจจะเป็นของคุณ สำหรับงวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ค่ำคืนนี้ขอตัวล่ำลาไปแล้วนะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ